หมอชลน่านมาแล้วนะ ปรากฏกายครั้งแรกหลังจากที่มีการปรับครม.โดยวันนี้เนี่ยมาออกงานนะครับ หลังจากที่เก็บตัวเงียบเลยไม่มีใครพบไม่มีใครเห็นนะเออโดยวันนี้เนี่ยคุณหมอเขามางานนะที่จุฬา มาที่หอประชุมนะครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬามาร่วมแสดงความยินดีกับคุณหมอก้อยภรรยา ที่ได้รับรางวัลบุคคลต้นแบบนะการพัฒนาหลักสูตรออนไลน์ แคร์ดีพลัส ยกระดับศักยภาพบุคลากรทางด้านสาธารณสุข ในงานเนี่ยเขาก็มีการมอบดอกไม้อะไรกำลังใจต่างๆ ให้กับคุณหมอชลน่าน ทีนี้คนก็ไปถามคุณหมอชลน่านว่า คุณหมอคะทำไมคุณหมอไม่ไปงานที่แถลงผลงานของทางพรรคเพื่อไทยเอ่ย คุณหมอบอกติดภารกิจ แล้วคุณหมอก็ยังคงเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของพรรคเพื่อไทยอยู่ ไม่ได้มีการขัดแย้งอะไรกันใดๆ ก็ รอให้มันเงียบๆนิดนึงก่อน อืม โอเคนะ ไม่มีเกาเหลาเกาเอยเกาใจ แล้วก็ยังบอกอีกว่าพูดคุยกับคนในพรรคอยู่สม่ำเสมอ โดยเฉพาะท่านสมศักดิ์ก็พูดคุยกันอยู่ตลอด อืม ตามนี้นะจ๊ะ